ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะก็สิไปสรุปหวยของลูกเมมี่กันนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะวันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็จะขอ
ก็คือรวมแหละ
โอ้
เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นหน้าร้านแล้ว
โอ้ย ค่ะพี่น้องเฮาเจวาเด้อค่ะกลับมาหาคุณลูกเมมี่นะคะวันนี้ ตัวตัวสองแปดนี่เหรอลูกอัน
ใช่
วันนี้วันที่สามสิบ
เขารู้แล้วว่ามันมาจากไหน เขาบอกว่ามันไปตรงกับเลขอันนั้น
มาจากไหน เลขอะไร
เลขอายุคนที่เขาเสียที่ว่าเมียเขา จ้างให้เลิกกันอะอะไรนั่นแหละ ที่ผัวเขาตายอะได้
มันก็ มัน ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเจวาเด้อค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปหวยน้องเมมี่กันนะคะว่าตัวไหนแต่คุณลูกก็ได้ เออมาแล้วนะคะสองแปด อ่าแล้วก็แปดแปดสองเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์สาม
ตัวเดิมเพิ่มเติมคือสองสองเจ็ด
สามสองแปด สามสองเจ็ด ก็จะเพิ่มมาเป็นก็คือสองเจ็ดใช่ไหมลูกอืมสองสองเจ็ด
ใช่ สองเจ็ดนี่ไม่เหมือนใครแน่ๆ
ที่หนูเพิ่มมาได้มาจากไหนล่ะลูก
อันนี้ไม่ขอเล่าแล้วกันเนาะมันเกี่ยวกับความฝันทั้งนั้น
เออเอาแปลว่าเกี่ยวกับความฝันก็แล้วกันใช่ไหมลูก
ความฝันทั้งนั้นเลย
เออที่เพิ่มมานี่ก็คือน้องฝันนะคะสองเจ็ด ที่เพิ่มมาก็คือความฝันของน้องเมมี่เรานะคะท่านผู้ชมคะ อันนี้ไม่เล่าแล้วเนาะตีให้เรียบร้อยเนาะอ่าโอเคนะคะท่านผู้ชม
ใช่ อย่าไปเล่าเลยให้หวยมันออกก่อนแล้วค่อยมาเล่า ถ้าเล่าเดี๋ยวมันจะผิดตัวหนึ่งอีก
อีกแล้วแม่สงสัยเมื่อวานนี้หนูบอกว่าสองแปดอันแม่ละงง
เออ เพิ่งรู้ก็อันคนขายลอตเตอรี่บอกจึงนึกได้ละคนขายลอตเตอรี่เขาพูดให้ฟัง
อ่ะ
เราถามว่ามีสองแปดไหมแปดสองสองแปด
อ่ะ
เราก็ไม่ได้หวังสองตัวหรอกเราก็หวังสามตัว
อ่ะอ่ะ ใช่ไหมลูก
โอ้ยมันเป็นเลขดัง เอ้าดังอีหยังถามเนี่ยมันดังอีหยังสองแปดแปดสอง
อ่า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 
โอ้ยกับอันนันเดอายุอันนันเดอีเต้ยอะเต้ยอีหยังนันเด
คุณเต้ยอื
เออ
ม
ก็เลยอ๋อ
เอาที่ว่าเก้าสิบล้านนะใช่ไหม
แสดงว่าต้องเข้า
ก็มันมาตรงนั้นเหรอ
ก็สั่งก็ต้องเข้าวะ
อืม
เพราะว่าคนที่เสียน่ะก็เป็นคนเล่นหวยอยู่แล้ว
เออ
ดังนั้นเขาก็เห็นเห็นคนได้ได้แล้ววะ
เนาะ
อ่านลงไปเครื่องนึงกูก็สิเอา บอกเลย
พอมาหมักแห้ง
แมน เพราะมันมันเป็นหวยของฉันอยู่แล้ว
มัน
และยิงว่าเขาสำหรับ
ไม่ใช่ลูกเราเราพูดก่อนเพื่อนใช่เหรอ
ใช่
แต่ก็เหมือนคุณลูกว่าเนาะแต่ก่อนยังกลัวอยู่ว่าแม่ว่าเราลงก่อนเพื่อนนี่จะมีคนอื่นมาเหมือนเราไหมใช่ไหมวันนั้น
แล้วแต่
ไม่เอาแตงโมนะ
ค่ะ แล้วแต่เหมือนที่หนูบอกแหละศูนย์หวยมันก็มีแค่ศูนย์ศูนย์ยังเก้าเก้า
เออ
มันมีเป็นร้อยร้อยสำนักมันก็ต้องมีบ้างแหละที่ต้องลอกกันบ้างมีกันบ้างเล่นกันบ้างปกติ
อืม เนาะลูกเนาะเออ ใช่ มันก็ต้องเหมือนว่าแหละ
ใช่
อืม
วันนี้วันที่วันนี้สิวันนี้รอลุ้นหวยเลขปิงปองน้องเพชรก้า
สามสิบ นี่
ว่าจะตรงกันไหมถ้าตรงก็คือโป๊ะเชะ
อ๋อ
งวดที่แล้วของน้องเพชรก้าเข้าได้หกหนึ่งนะ
เหรอ
ไม่รู้สิหนูตามเพจนี้อ่ะ
อืมอืมอืม
แต่ก็ไม่ได้กดติดตามขนาดนั้นหรอกแต่ก็ส่อง
เออ นอกจากว่ามีตัวชอบ
คือเออปลื้มเขาตั้งแต่ตั้งแต่เขายังว่าให้หายหวยแม่นเลยล่ะแต่ก็ปลื้มเขาอยู่ตลอด
อ๋อ อืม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 
ไม่ใช่ว่าโอ้ยเอาหวยจากเพชรก้ามาหรือเปล่าดูได้เด้อบางทีก็ไม่มีตัวเลขเขาเด้อ
อืม ไม่เห็น ไม่เห็นอัน
แล้วน้องเพชรก้าเขาจะให้หวยให้ตัวเลขก่อนหนึ่งวันด้วยซ้ำนะเขาจะไม่ได้ให้แบบนี้นะ
หรอ
สมมติพรุ่งนี้หวยออกวันนี้เขาถึงจะให้
อ๋อ
ถ้าเขาจะให้ก่อนหวยออกแค่หนึ่งวัน ที่เหลือก็คือเพจปลอม
ได้ได้ได้ อืม อืม แปดแปดนี่ก็มีคนชอบเยอะอยู่นะลูก แปดแปดสองแปด
ไม่ใช่
แต่แม่วาเนี่ยซื้อตัวเก่าเด้อ
สองแปดเนี่ยเอาจริงๆนะไปย้อนดูนะ
เออเอาเอาพูดสิแม่วาจะเอา
มันก็มันก็เป็นหวยตัวที่แล้วที่หนูลงด้วยนะ
อ่า
สิบหกวันที่สิบหกนะ
ฟัง แม่จะถามลูกสี่หกหกสี่มีโอกาสจะออกไหม
ว่า หกสี่สี่หกหรอ หนูว่าไม่มีโอกาสอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ถ้ามีโอกาสจะออกจริงๆอ่ะหนูว่าน่าจะเป็นแบบพศสองพันยี่สิบอ่ะดีกว่าอาจจะเป็นเป็นสองหนึ่ง
อ๋อ
หรือสิบแปดสิบเก้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีโอกาสกว่า
เหรอ
อันนี้คือไปย้อนดูสถิติเอาหมดแล้วนะ
อ่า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  สองหนึ่งคือกว่าใช่ไหมลูก
ใช่แต่ว่าหวยหลักหนึ่งจะไม่มาเลยค่ะ
อืม อ๋อ
ย้อนดูก็คือจะมีแค่หกเอ้ยมีเจ็ดมีห้าแล้วก็มีแปด
เดี๋ยวนี้มันปีสองพันร้อยยี่สิบเนาะ
ใช่ปีหน้าก็คือยี่สิบเอ็ด
อืม อ๋อ
เห็นไหมมันก็ขึ้นแต้มเดียวเห็นไหมยี่สิบเอ็ด
แต่หกสี่มันออกแล้ว
หกสี่เห็นไหมมันออกไปแล้วมันเพิ่มแต้มหนึ่ง
สี่หกก็ออกไปแล้ว
แต่แต่เอาจริงสำหรับหนูนะหนูคิดว่างวดนี้มันน่าจะไม่ออกพศ
อ่าอ่า
มันอาจจะเว้นระยะให้แบบ
เออ
คนได้ตามหวยอื่น
นั่นแหละนั่นแหละแม่อยากถามตัวนี้แหละเด่น
ก็ได้ความฝันวันนี้อาจจะแม่น
อื
ความฝันวันนี้อาจจะแม่น
ม แล้วก็ฝันเห็นเด็ก เนี่ยเท่ากับเทวินเนี่ยสี่คนห้าคนเยอะเมื่อคืนนี้ฝันตีสี่ตีห้าเลยอ่ะ แม่นะ เป็นเด็กเยอะ แล้วก็มีเพื่อนมาบอกให้ซื้อลูก
ว่า
ให้ซื้ออันสี่หกหกสี่
อืม
ตัวละพันไปเลยค่ะว่า
อืม
ตื่นเช้ามามีคนเอาลอตเตอรี่มาให้หนึ่งพัน <laughs> โอ้ยแต่แล้วจะเป็นลม มันเรื่องจริงและเรื่องปลอม แล้วมันมีสิทธิ์ที่จะออกไหมมันออกไปเยอะแล้วนะลูก เออ
หกระหว่างหกกับเจ็ดอะเจ็ดน่ากลัวกว่า
เจ็ดน่ากลัวใช่ไหมลูก
เจ็ดมันน่ากลัว
อ๋อ
เล่นหวยต้องย้อนดูสถิติการออกด้วย
สองหนึ่งคือกว่า
แต่หลักหนึ่งก็ความเป็นไปได้ก็หลักหนึ่งก็น่าจะไม่มาอีก
อืม อืม
เพราะหนูย้อนดูแล้วอ่ะ
อืมอืม
ทุกคนไปย้อนดูได้ใน Google อ่ะ
อืมอืม
หวยจะออกวันที่สิบหกธันเอ้ยวันที่หนึ่งธันวาอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
หวยจะเป็นตัวอะไรได้มากที่สุด
อืม
ไปย้อนดูเลยมันก็จะมีห้ามีเจ็ดมีแปด
ถ้าแม่ถามหนูหน่อย หนูเน้นหนักนั่นคือสองแปดใช่ไหมหรือว่าแปดแปด
ใช่ใช่หนูจะเน้นหนักก็คือตัวกลม ตัวกลมนั้นเป็นตัวโปรด
อ๋อ รอ
เป็นตัวที่หนูโปรด
เออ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 
แต่อาจจะไม่เยอะมากเพราะดวงช่วงนี้อาจจะแบบ
เพาๆหน่อย
ใช่
ก็หมายถึงก็อาจจะไม่
ก็ไม่ใช่ว่าบอกกับหนูนะบอก
ไม่
เอฟ ซี เหมือนกันช่วงนี้ก็รู้ตัวเองอยู่ว่าผิดแค่แต้มเดียว
เออเออ ค่ะค่ะ
ความเป็นไปได้อาจจะแบบเนาะ
อืม
ก็ต้องเข้าใจกัน
ใช่ใช่
แต่ก็ตั้งแต่ให้มาก็ยังก็ยังแทบจะไม่ถือว่ายังไม่ผิดก็ยังถือว่าเข้าล็อกอยู่ก็แค่แต้มเดียวเอง
เออเออเออ ไม่ไม่แบบแบบแบบว่า เอฟ ซี ถามแม่ว่าน้องมิมี่ซื้อตัวไหนเน้นหนักเพราะว่าบางคนเขาชอบเราเขาก็อยากซื้อกับเราอย่างนี้ลูกบางคน
นั่นแหละ หนูก็วงกลมนั่นแหละถ้ามันสมมติว่าในกรณีมัน
อ๋อวงกลมนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ถ้ามันในกรณีมันไม่รับจริงๆก็อ่ะก็คือไม่ซื้อสมมติก็เขาว่าไม่ให้ละกันแต่ถ้าอั้นครึ่งจ่ายครึ่งจ่ายครึ่งแล้วแน่
อืม อืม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  เออ
หนูก็จะซื้อ
เพราะว่าหนูชอบ
ถามว่าซื้อเยอะไหมก็อาจจะเป็นแค่หลักร้อย
เออเออเออ
ก็คือเหมือนที่หนูบอกแหละใช่เพราะเพาลงเพราะเรารู้ว่าดวงช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยดี
เผาๆลงเนาะลูกเนาะ เออใช่ใช่ อืม
แต่แต่เมื่อเช้านี้ก็คือฝันเมื่อเช้านี้ก็คือฝันดีอยู่
ลองชิมของย่าดูไหม อืม
ถือว่าระดับฝันว่าดีว่าดีมากอ่ะ
หล่อลูก
ฝันว่าดีมาก
เมื่อเช้านี้ใช่ไหมอืม
เช้า ก็เลยอ่ะจะหมดเคราะห์หมดโศกละอาจจะได้แบบเพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นลำปาง
อ่าอ่า
เดือนหน้ากลางๆเดือนก็กลับว่าจะขึ้นลำปางไปดูแฟนซะหน่อย
หนู ไปแล้วเหรอไม่ให้เขามาหาเลย
ก็จะ ไปเที่ยวไม่เขาคือจะผ่าตัดค่ะ
อ๋อ
จะผ่าตัด
อืมอืม
แกป่วยด้วยก็เลยกะเออจะขึ้นไปพักผ่อนก่อนก่อนที่แบบมันจะวุ่นวายเดี๋ยวมันจะปีใหม่พอดีมันจะเข้าหน้าหนาวพอดี
อืมอืมอืม ก็ใช่สิลูกเขาจะเข้ามาทำไมล่ะเดิน
มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วก็เลย
เข้ามาทำไมล่ะลูกอ๋อ
ไปก่อน รีบไปก่อนก่อนที่รถสิเต็มเอาง่ายๆ
อ่า ไอคนที่พารถคว่ำน่ะมาหรือเปล่าไอ้รถลงอ่ะ ไม่เงียบสงัดเลยใช่ไหม อ๋อ
นั่นแหละตัวเลขก็เหมือนเดิม
เนาะ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืม
ขึ้นกับกับว่ามันจะเข้า ตรงเป๊ะเลยไหม
สองแปด
หรือมันจะลงแค่แต้ม
ไอ้ชอบอยู่
ขึ้นแค่แต้ม
สองแปดตัวนี้นะที่หนูพูดเนี่ย
เห็นไหมถ้าใครมีเงินเอาจริงๆ ซื้อแค่สองแปดแล้วก็ซื้อสองเจ็ดแล้วก็ซื้อสองเก้าแค่นี้สามหางพอ
อืม ศูนย์สามนี่ก็อันนั่นอยู่นะลูก
ศูนย์สามนั่นคือเลขไข่
เลขไขที่หนูฝันนะนะเออตัวนี้ก็คือเลขฝันนะคะ
ใช่
เด้อค่ะเลขอัน
ไม่ได้ตามใครนะเลขฝัน
คนอันคนที่อัน ไอ้น้องแมมี่แกฝันว่าไข่นะคะก็เลยตีเป็นสามศูนย์ศูนย์สามตั้งนานแล้วนะคะตัวนี้
ให้ ใช่ใช่
ฝันนานแล้วแล้วก็โชว์หลายวันแล้วค่ะ ตัวที่จะเพิ่มเนาะคุณลูกก็มีสองเจ็ดเนาะ
มีแค่สองเจ็ดตัวเดียวค่ะ
ค่ะที่จะเพิ่มขึ้นมาหลังจากที่ลูกเมมี่พูดนะคะ
มาจากความฝันเมื่อเช้านี่แหละแต่ยังไม่ขอเล่าเดี๋ยวมันจะเคลื่อน
เออเอออ่ะโอเคนะตัวนี้มาจากความฝันเนาะลูกเนาะ
ได้ก็ยังดีที่มันลด
สองเจ็ด
ก็เหมือนมันลดแค่แต้มเดียวจากสองแปด
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ก็เหมือนเราซื้อดักลงแค่แต้มนึงแค่นั้นเอง
อืมใช่ใช่ลูก
แล้วมันเป็นเลขที่แบบ มีให้แค่ สองเจ็ดสองแปด
ค่ะ
ถ้าใครมีเงินก็ซื้อสองเก้าเผื่อไว้ด้วย
อ๋อ
มันอาจจะขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งอย่าลืมว่าเลขดังมันชอบเป็น
อาจจะลดนะลูกเนาะ ใช่ใช่ลูก
ตอนนี้คือเลขมันจะชอบเป็นมากก็คือขึ้นแต้มลงแต้ม
อืม ใช่ค่ะ ค่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง
สอง เจ็ด
สองเจ็ดเด้อคือเลขของลูกฝันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
สอง เจ็ด
เอาลงเอาลงเฟซไปแล้วเมื่อเช้านี้คน
เออแม่แม่แม่
สองเจ็ด
ก็บอกสอง
แม่ก็เพิ่งเห็นอยู่เพิ่ง
สองเจ็ดสวยค่ะสองเจ็ดสองแปดสวย
เออ
สอง
ใช่
เจ็ดห้าก็สวยเอาจริงๆเจ็ดห้าความเป็นไปได้อาจจะมา
เจ็ด สองแปด
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ว่าไม่มานะอาจจะ
อาจจะใช่ไหมลูก
แต่ว่ามันก็ตามมาหลายงวดแล้วนะอย่าลืม
เออ
เจ็ดแปดก็ตามมาเป็นสิบสิบงวดแล้วก็ยังไม่ออกนะ
เนาะ
เล่นเพลาๆอันไหนที่มันเป็นหวยตัวเดิมเล่นเพลาเพลาเพลาลง
อืมอืม อ่ะ ฝากบอกแฟนคลับด้วย
ซื้อหวยก็ใช้พิจารณญาณในการซื้อ
น่าลูก
อย่าไปอันนี้งมงายกับมันมากไม่ใช่ไม่ได้ห้ามไม่ห้ามซื้อซื้อได้แต่ดูดูกับ
ค่ะ อ่า เออแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่ให้ซื้อใช่ไหม
ดูกำลังเราด้วย
ค่ะ
ขนาดน้องเป็นคนหาเงินได้วันหนึ่งไม่ใช่น้อยก็ยัง
อืม
หมดไปกับมันสามสี่งวดติดแล้วนะ
ค่ะลูก
ปิดกระแต้มเดียวก็ ตบมือพัวเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เจ็บใจเหมือนกัน
เนาะ
งวดที่แล้วหกสี่สี่หกก็คือไม่รับ เขียนไว้แล้วนะ
อืม อืม
พันคูณพัน แล้วก็ลอตเตอรี่ไม่มีไม่ต้องไปหวัง
ค่ะลูก
ลอตเตอรี่อ่ะแต่ลอตเตอรี่งวดนี้เหลือเยอะ
อ
ไม่มีใครซื้อ
ืม เหรอลูก
มันแพงใบละร้อยก็เลยหันมาซื้อใต้ดินกันไง
ไม่แพงขนาดนั้น อ่ะโอเคจบไปค่ะ แฟนคลับต่างๆ เอฟ ซี ต่างๆนะคะคุณลูกก็เคลียร์นะคะชัดอ่านี่เราน่าจะเป็นคลิปที่สรุปเลยนะลูก
อันนี้ก็คือสรุปเลยค่ะสรุปตายตัว
สรุปเลยนะคะท่านผู้ชมจะไม่ได้มาหาคุณลูกอีกนะทีนี้รออย่างเดียวนะคะท่านผู้ชม
ใช่ รอวันที่หนึ่งก็คือพรุ่งนี้
ค่ะ เนาะ
ผลปรากฏว่าจะเป็นยังไง
ใช่ใช่ลูก
เข้าไม่เข้าก็เหมือนเดิมอย่าว่ากัน
ค่ะนะลูกเนาะ
เราไม่รู้เนาะ
อืม
หวยก็คือหวยอยู่วันอังค่ำ
ค่ะ โอเคนะคะสรุปนะคะยอดนี้นะคะออกมาออกมาได้แล้ว
พยานฝนตก
อืม
เจ้าเกี่ยวมันแล้ว
โอ้ยอยากกลับไปบ้านเจน่า
เมียน โอ้เดี๋ยวจะพาไป
อยากอาบน้ำเหรอลูก อยากไปหรือเปล่า
อยากกลับไปบ้าน
คันคันไปไปกลับมารบกวนคุณน้าไม่มีแล้ว
ดูรถด้วยนะลูก
บ่ได้ ระวังรถลูกบ่ได้เบายังเหรอไม่มี คันมานำนะอ้าว
ดูรถนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าเปิดประตูให้ก่อน ค่ะท่านผู้ชมคะตัวโชคลาภก็ได้มาแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมคือคุณลูกไม่มีเพิ่นสรุปเลยนะคะท่านผู้ชมคะก็จะเพิ่มขึ้นมาก็คือสิเป็นสองเจ็ดนะคะท่านผู้ชม อ่า
สอง สอง
สองเจ็ดนะคะท่านผู้ชมของมิมี่ว่านะคะเจ๊ว่ากับซิกลับเด้อค่ะ
เจ็ด สองเจ็ด
อ่าแล้วก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะที่เข้ามารับชมช่องเจวา channel นะคะขอให้ทุกคนนะคะโชคดีนะคะร่ำร่ำรวยๆเฮงๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อนหรือยังลูกครับ
หนูก็สองแปด สอง แป ด